แม่ หน้าตาแปลกๆไหมครับ <laughs> โกนหนวดโกนเคราฮะ นะไม่ได้โกนมาเป็น เดือนละอืมก็โกนซะหน่อย นะครับ อ่ะมาพูดถึงข่าวนี้กันต่อครับ ไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้บ่อยจังเลยเนาะ ตั้งแต่ผู้ว่าชัชชาติมาเป็นผู้ว่าเนี่ยเนาะ เออเขาบอกว่า ชัชชาตินี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นดวงไฟไหม้ใช่ป่ะเอออันนั้นก็เป็นข้อสังเกต นะครับเป็นข้อสังเกตจริงๆสมัยไหนก็ไฟไหม้ทั้งนั้นแหละแต่ไม่ค่อยมีเป็นข่าว นะยุคอัศวินเนี่ยก็มีไฟไหม้เหมือนกันแหละ นะครับไฟไหม้ก็บ่อยเหมือนกันนะไฟไหม้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบว่า <coughs> อะไรอ่ะ เป็นข่าวใหญ่โตอ่ะเพราะว่า ทุกคนสายตาทุกจับจ้องจะจับจ้องแต่ผู้ว่าผู้ว่า <laughs> นะอันนี้ไฟไหม้ใหญ่ หลายครั้งติดกันก็เลยทำให้เป็นเหมือนแบบว่า เออ คนก็อาจจะคิดไปได้ว่า นะครับดวงผู้ว่านั้นเป็นดวงไฟไหม้นะครับแต่จริงเป็นเรื่องปกติของเมืองหลวงอะนะเมืองหลวงทุกที่มีไฟไหม้หมดแหละนะครับจะไหม้เล็กไหม้น้อยไหม้อะไร นะ แล้วก็ จิตอาสาก็ลงไปช่วยเหมือนเดิมนะครับลงไปช่วยเหมือนเดิม นะ แต่ว่าครั้งก่อนๆนู้นนะฮะไฟไหม้ที่ไหนจิตอาสาเขาก็ไปหมดแหละแต่ว่าครั้งนี้ก็กลายเป็นที่จับตาแล้วก็กลายเป็นที่ ด้อยค่าของไอ้พวกสามกีบไปที่เรียบร้อย นะครับไม่ว่า หน่วยงานจิตอาสาจะไปไหนไอ้พวกนี้ก็จะตามไปแซะบอกมายังพวกหัวเหลืองมายัง นะต้องให้ภาพจับสายไฟยังอะไรอย่างเงี้ย นะครับไปทำไมไปเกะกะเขาแน่ เห็นไหม ไม่รู้เป็นอะไรนะครับเราต้องไปด้อยค่าจิตอาสา จะต้องไปด้อยค่า นะฮะเออ เพราะว่ามันชังเจ้าไงครับมันไม่อยากให้เจ้าได้ผลงานมันไม่อยากให้เจ้ามีความโดดเด่นไม่อยากให้เจ้าไปแย่งชิงชัชชาติ ยิ่งชัชชาติควรจะมาอ่านคอมเมนต์ด้วยนะ อืมนะครับแล้วก็จะได้ห้ามปรามหน่อย บอกคุณอย่าไป อะไรนักเลยคุณอย่าไปแซะคุณอย่าไปอะไรนักเลยจริงๆชัชชาติควรจะมาห้ามหน่อยนะ เออ นะครับเพราะชัชชาติเนี่ยเป็นตัวนำพาของซึ่งความขัดแย้ง นะเป็นตัวของความขัดแย้งเลยนะครับเป็นผู้ว่าที่นำมาซึ่งความขัดแย้งมาก นะ เออเนี่ยไปชนหมัดกับนักดับเพลิงก็เอาไปอวยกัน นะเออ นะครับเอาไปสร้างความขัดแย้ง นะไปด้อยค่าทีมจิตอาสา ทีมจิตอาสาเขาก็ไม่ได้ทำงานดับเพลิงอย่างเดียวครับ เขาไปช่วยทุกอย่างอ่ะเขาไปช่วยขนของ นะฮะเขาไปช่วยโบกการจราจรมีอะไรตรงไหนเขาไปช่วยหมดแหละ อืมดับเพลิงได้เขาก็ช่วยหมด นะครับ นะไปหิ้วรถเข็นไปขนของออกมาอย่างเงี้ย ไอ้พวกกีบก็ไม่ทำอะไรก็ไปด้อยค่าเขาปากปากเขาเรียกว่าอะไรอะ มือไม่พายก็เอาเท้าราน้ำครับ นะนอกจากจะไม่ช่วยแล้วยังไปด่าเขาอีก นะต้องการด้อยค่าสถาบันต้องการด้อยค่าจิตอาสา อืมเนี่ยแหละครับ ผู้ว่านะผู้ว่าช่วยมาดูหน่อยนะ เออถึงแม้ผู้ว่าเนี่ยนะจะ อ่า ก็ต้องเป็นผู้ว่าของทุกคนน่ะคุณจะไปเป็นผู้ว่าของสามกีบอย่างเดียวไม่ได้หรอก นะคุณ นะ ช่วยออกมา อันนี้หน่อยละกันนะครับปามปามไอ้พวกกีบหน่อย อืมเพราะมันด้อยค่าจิตอาสา นะฮะ เออ นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็มีอีกฮะเดี๋ยวพอ มีอะไรเหตุอะไรอีกต่างๆนานาเดี๋ยวมันก็ด้อยค่าอีก มาอีกแล้วหัวเหลืองมาอีกแล้วจิตอาสามาเคมอีกแล้วมาอะไรอีกแล้ว นะครับ เออ ไม่ช่วยก็หุบปากไปเถอะนะ เขาทำความดีอ่ะนะไม่ต้องไม่ต้องไปว่าเขาหรอก ดูตัวเองก่อนทำอะไรบ้างนอกจากไปแซะไปด่าเขา เคยช่วยอะไรสังคมไหม เออเอาแค่นี้ก่อน นะก่อนที่จะไปด้อยค่าจิตอาสานะดูเอาแค่นี้ก่อน แล้วหาว่าชัชชาตินี่โดนวางงานอะไรอีกโอ้เลอะเทอะกันไปใหญ่ นะครับหาว่าเขารับน้องหาว่าเขาไหล หาว่าเขาเผาไล่ผู้ว่าอีกโอ้ปัญญาอ่อนเลอะเทอะชิบหาย
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยนะครับ